สวัสดีครับ ช่างบ่มแก๊สครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว อันนี้มาอยู่ที่ช่วง ช่างบ่มแก๊ส DIY ผมมีใบพัดลมเนี่ยใบเนี้ยมันเป็นใบพลาสติกแต่ว่ามันแข็ง แล้วก็สภาพมันดีมากเสียดาย คือมันใช้แล้วมันแตก แค่นี้นะ เนี่ย มันมีวิธีการไหนมั่ง <coughs> แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำไว้อะไรหรอกทำไว้ใช้ เสียดายมัน ก็เลยว่า จะทำยังไงให้มัน เอากลับมาใช้ได้แค่ใช้ได้ไม่ต้องการความสวยงามอะไรมากมาย จะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวผมจะลอง ใช้กาวตาช้างหยอดดู กาวร้อนนะ ก่อนที่ผมจะใช้ก็จะมี <coughs> กาวร้อนและก็ โฟม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู อันดับแรกผมก็จะหยอดกาวไว้ก่อน ให้มันติดก่อนนะ ให้มันอยู่ก่อน เพื่อให้รูปทรงของมันอยู่กับที่ก่อน พอเราทำอันนี้มันติดแล้วนะเราหยอดกาวมันติดแล้ว
เอาลงมา
ให้มันติดกันแล้ว อันนี้ผมใช้หัวแรงจิ้มนิดนึงเพื่อให้มันติดทีนี้ก็จะเป็น กาวร้อนแล้วทีนี้บวกกับ โฟม โฟมมันจะเป็นยุ่ยๆเห็นไหมเนี่ย มันจะทำให้ ละลายโฟมกาวมันจะละลายโฟม
เมื่อกี้มือตก
คือเราไม่ต้องการความสวยงามคือ เราจะทำไว้ใช้ เราเสียดายของ เพราะใบพัดใบนี้มันเป็นแข็งแล้วมันหนาไม่ใช่ใบพัดแบบใส เสียดาย มันแตก เริ่มยุ่ยแล้ว ใส่เข้าไปหยอดใส่เข้าไป หยอดใส่เข้าไป มันไหลลงมา อาจจะไม่สวยงาม แต่ว่า ก็จะเป็นเนื้อ มาแล้ว หาอะไรเกี่ยๆ มันจะแข็งพอมันแห้งปั๊บ ก็จะแข็ง อ่ะรอมันแห้งก่อน เดี๋ยวทีนี้ก็พอหมดด้านหน้าแล้วก็มาทำด้านหลังต่อ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลัง เดี๋ยวเรามาทำด้านหลังต่อ นี่ที่มันเป็นรอยแตกๆเห็นไหม ต้องทำด้านหน้าด้านหลังให้มันแข็ง ทำการใส่ใบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดู ใบที่เราไอ้นั่นเมื่อกี้นี้ โอเค ไม่มีเสียงอะไร ถือว่าใช้งานได้ แข็งแรงทนทาน สวัสดีครับ